สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภัค วรกิจศิรินะคะ เพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Baby Matters by หมอเหมี่ยวนะคะ ฝากติดตามกดติดตามกันได้นะคะ กดกระดิ่งจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะคะ วันนี้นะคะตามคำเรียกร้องของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สอบถามเข้ามามากเลยว่า พาลูกมาฉีดวัคซีนนะคะ ช่วงอายุ 3-4 เดือน ไม่รู้ว่าลูกเราพัฒนาการตามเกณฑ์ไหมนะคะ จะต้องปรับปรุงกระตุ้นพัฒนาการลูกยังไงบ้างนะคะ วันนี้คุณหมอมีคำตอบนะคะ การกระตุ้นพัฒนาการลูกในช่วงอายุ 3-4 เดือนนะคะ เราก็จะดูพัฒนาการ 4 ด้านของลูกนะคะ 1. กล้ามเนื้อมัดใหญ่และการเคลื่อนไหว 2. กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ 3. ภาษาและ 4. การช่วยเหลือตัวเองและปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ เรามาดูด้านแรกกันเลยนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือว่าการเคลื่อนไหวนะคะ เช่นนะคะ เราหาเสื่อรองคานนิ่มๆทดสอบกับลูกนะคะ ให้ลูกนอนคว่ำนะคะหรือว่าที่นอนที่ไม่นุ่มมากนะคะ ลูกนอนคว่ำนะคะ เสื่อรองคานก็จะดีนะคะ ลูกจะได้ถ้า ลูกนะคะยกศีรษะและหน้าอกนะคะพ้นพื้น ภายใน 5 วินาทีเช่นนับ 1 2 3 4 5 อันนี้ถือว่าผ่านนะคะ วิธีการนะคะจับลูกนอนคว่ำกับเสื่อรองคานใช่ไหมคะ เอาของเล่นที่เป็นกุ้งกิ้งนะคะ เขย่าล่อนะคะลูกจ้าลูกลูกลูกจ้า ลูกก็จะเงยหน้า ถ้าเงยหน้าในช่วงอายุ 3-4 เดือน ถ้าเงยหน้าและหน้าอกพ้นพื้นนะคะ นับ 1 2 3 4 5 5 วินาทีอันนี้ผ่านแน่นอนนะคะ แต่ถ้าลูกไม่ยอมยก หน้าไม่ยอมยกศีรษะนะคะ ให้เราใช้เสียงของคุณพ่อคุณแม่เรียกแทนกุ้ง เรียกชื่อแทนกุ้งกิ้งก่อนก็ได้นะคะ เช่นเอาลูกจ๋าลูกแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่พ่ออยู่นี่ลูกแล้วก็ค่อยๆ พอลูกเริ่มเงยหน้ามองใช่ไหมคะลูกบางคนจะคุ้นเคยกับเสียงคุณพ่อคุณแม่มากกว่านะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกแล้วก็เอาหน้าไปใกล้ๆ แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าคุณพ่อคุณแม่ขึ้นสูงเรื่อยๆสูงเรื่อยๆจนลูกสามารถที่จะมองตามจนหน้าอกพ้นพื้นได้ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ 2. กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เช่นอาจจับลูกนอนหงายนะคะ บนเสื่อรองคานหรือบนที่นอนนะคะ ระยะห่างเช่น ระยะแรกอาจจะประมาณ 30 เซนหรือฟุตหนึ่งก่อนนะคะ อาจจะเป็นลูกบอลผ้าไหมพรมสีแดงนะคะห่างประมาณ 1 ฟุตก่อนก็ได้นะคะเขย่าล่อให้ลูกมองนะคะเขย่าก่อนเสร็จแล้วลูกสามารถมองตามได้ 180 องศา แนวโค้งก็ถือว่าผ่านนะคะ เช่นลูกจ้าลูกมองนี่นะลูกมองจืด ถ้าลูกไม่มองนะคะลูกถ้าผ่านคือลูกสามารถมองด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาได้180 องศานะคะ แล้วก็ถ้าลูกมองได้ก็อาจจะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงได้ประมาณสักฟุตหนึ่งกำลังดีนะคะถ้าลูกไม่มองทำยังไงก็ใช้เสียงของคุณพ่อคุณแม่คุยเล่นกับลูกก่อนยิ้มจ้องมองแล้วก็คุยเล่นกับลูกก่อนนะคะเมื่อลูกคุ้นเคยนะคะแล้วก็ค่อยๆเอี้ยวหน้าคุณพ่อคุณแม่เอียงหน้ามาด้านซ้ายลูกจ้าลูกมองแม่นะลูกเสร็จแล้วก็ค่อยๆคุณพ่อคุณแม่เอียงหน้ามาทางด้านขวาลูกจ้ามองแม่นะลูกแล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นให้พ้น ห่างระยะประมาณ1ฟุตหรือว่า30เซนติเมตรนะคะถ้าลูกมองได้ ก็ถือว่าผ่านนะคะ3นะคะภาษาพัฒนาการด้านภาษาคือลูกจะสามารถมองตามเสียงได้นะคะเช่น เราก็พูดคุยกับลูกลูกมองทางอื่นใช่ไหมคะเราก็เขย่ากุ้งกิ้งลูกจ้าทางนี้ทางนี้ เขย่าเสียงล่อแล้วลูกสามารถมองกุ้งกิ้งได้อันนี้ก็หันตามเสียงเรียกได้นี่ก็ถือว่าผ่านหรือว่าเสียงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเช่นลูกกำลังแบบมองจ้องทางอื่นอยู่เราก็เรียกน้องพายลูกจ้าลูกจ้าทางนี้ทางนี้ถ้าลูกมองตามคุณพ่อคุณแม่ตามเสียงเรียกได้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปภาษาอีกด้านหนึ่งก็คือลูกสามารถทำเสียงสูงๆต่ำๆแสดงอารมณ์ได้อย่างน้อย2อารมณ์นะคะเช่น อยู่ๆก็กรี๊ดเวลาหิว ลูกก็ทำเสียงสูงๆต่ำๆได้อาอีอาหรือกรี๊ดเสียงสูงๆต่ำๆได้ก็ถือว่าผ่านนะคะหรือว่าถ้าลูกไม่ทำใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็คุยเล่นยิ้มหัวเราะกับลูกแล้วก็ทำเสียงสูงๆต่ำๆเวลาคุยกับลูกนะคะแล้วก็ลองหยุดให้ลูกทำเสียงสูงๆต่ำๆใส่เราบ้างนะคะเช่น ลูกจ๋าเป็นยังไงลูกน่ารักจังเลยวันนี้เป็นไงจ๊ะเอ๊ะ ถ้าลูกกรี๊ดตอบทำเสียงสูงๆต่ำๆตอบอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปทางด้านปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือว่า เช่นลูกยิ้มให้กับคนที่คุ้นเคยได้เช่นพาไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลูกสามารถยิ้มโต้ตอบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าผ่านทางด้านการมองเห็นแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่คุ้นเคยนะคะถ้าลูกไม่ยอมยิ้มทำยังไงเราก็ยิ้มให้ลูกก่อนแล้วก็หัวเราะให้ลูกก่อนแล้วก็ยิ้มให้คุณปู่สิลูกยิ้ม หัวเราะให้คุณปู่สิลูกเราก็แกล้งหัวเราะกับลูกลูกก็จะหัวเราะตามเรายิ้มตามเราอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะอันนี้ก็เป็นพัฒนาการทั้ง4ด้านที่ให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ฝึกเล่นกับลูกในช่วงวัย 3-4 เดือนนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรก็ inbox สอบถามมาได้ที่เพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวก็ช่อง YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยวฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้คุณหมอเป็นกำลังใจให้คุณหมอได้นะคะวันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ